ได้เนื้อคู่แล้วนะครับ กับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ ภายในเป็น สาม แถว สิบที่นั่งเบาะหุ่นยนต์สวยนะครับ รถหน่วยงานรถมือเดียวนะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้ไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี จากจังหวัดปราจีนบุรีด้วยนะพร้อมส่งมอบนะครับวันที่ สาม นะครับ เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ สาม นะครับ โดยรถสไลด์ วี ไอ พี เลยนะนี่เลยภายในสวยนะครับ คันนี้ภายในสวย ภาษีต่อให้ใหม่นะครับ ด้านในเนี่ยม่านเมินติดให้เรียบร้อยนะครับ พื้นปูให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างปลูกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเกียร์ออโต้ใครหาอยู่ที่ทออโต้ยังมีอยู่นะครับสำหรับเกียร์ออโต้ผมมีปี สิบเจ็ดอ่ามีปี สิบแปด นะครับที่ยังเหลืออยู่ไมล์แสนห้าคันนี้ไมล์แสนเก้านะครับ ราคาพิเศษเลย เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับยางปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี จากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่ไว้วางใจผมอัดทออโต้แล้วก็นะครับบริษัททอโต้เรานะครับคันนี้ล้างนะครับขัดสีนะครับสปาอบคอนโซลรอ